อ๋อน้องชอบน้องคนนี้เหรอฮะ
ช่วง ช่วงช่วงเกี้ยวช่วงอะไร
สถิตน้อยลมหัวกุด
มีชื่อมีชื่อมีชื่อไหมชื่ออะไรนะฮะ
อ่า
ไม่ทันไม่ทัน
อุทิศจิตลมหวนครับ
แมนครับ แมนครับผม
ชื่อหน้าบริจาคของมากเลย
ครับ
แมนครับจิตลมหวนเนาะครับพี่น้อง
มารับซิ่งอ่ะลองซาวรับซิ่งให้หน่อยครับแทงแทงแทง
ปามปามปาม
ผมก็ไม่รู้ว่าเมียเขาทนอยู่ได้ยังไงเนาะ ผู้หญิงคนนี้แสดงเขาต้องเป็นคนที่ดีมาก
เก่งมากอะว่าเขาต้องเก่งอะ
เก่งและเป็นคนดีแบบจิตใจ
ยอมเลยอะ
สะอาดมาก
ขึ้นขึ้นบักลาขึ้นอันดับหนึ่ง โอเค
อยู่บ้านได้เล่นอะไรแบบนี้ไหม
สนุกมากเลย
โอ้ที่สองที่สอง
หนึ่งสองสาม
ครับตามคะแนนแล้วเนี่ย
โอ้
ตามคะแนนตามคะแนน
ตามคะแนน
ตามคะแนนเลยและก่อนจะเข้าการแข่งขันครับเรามีเกมให้ร่วมสนุกเพื่อสะสมคะแนนคะแนนแรกก่อนหนึ่งคะแนน ดู